ครับ สวัสดีครับ นี่เป็นไงครับ
สวัสดีค่ะทุกคน <chuckles>
วันนี้เรามาในบรรยากาศที่แปลกใหม่ขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
เหมือนอยู่ในโรงแรมหรือเปล่า
มีผู้ช่วยส่วนตัวหรือเปล่า
นั่นนะฮะ วันนี้ครับเราทั้งสองคนและ Living Sneak Peek พามาดูคอนโดพร้อมอยู่นะครับติดถนนสุขุมวิทครับ
ค่ะ
เราอยู่กันที่โครงการ
ปีติสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งค่ะ
ปีติสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ที่นี่ครับเป็นคอนโดที่เรียกว่าเป็นระดับ top tier
อืม
สูงสุดของเสนา Development นะครับ
ของเสนาใช่
แล้วพอบอกว่าเป็นคอนโดที่เป็นระดับแบบนี้นะฮะมันก็ต้องมีความเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ อืม
อันดับแรกเรื่องของทำเลที่ตั้งเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลย
ค่ะ ใช
นะค่รับ เดินทางนี่ก็สะดวกถ้าเกิดขับรถมานะครับ ใครใช้ถนนลงมาทางด่วน
ค่ะ
นะสุขุมวิท ห้าสิบ หรือสุขุมวิท หกสิบสอง ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรก็มาถึงโครงการนี้เลยครับ
ค่ะ แล้วถ้าเดินทางสะดวกขึ้นอีกนะคะมีรถไฟฟ้าค่ะพี่ต้นเนี่ยมีบี
ครับ อืม
ที เอส สายสีเขียวสถานีปุณณวิถีอยู่ สามร้อยห้าสิบ เมตรเองค่ะ
นี่พูดถึงย่านนี้นะครับปุณณวิถีเนี้ยก็จะเป็นโซนที่เขาพัฒนาให้เหมือนเป็น hub ของ creator นะครับ
ค่ะ
มี ecosystem ที่รองรับมากมาย ก็จะเป็น True Digital Park นะครับ
อืม อ่าตรงข้ามทรูกำลังจะมี Cloud อีเลฟเว่นค่ะ
นี่
ยักษ์ใหญ่มาก
เป็นแบบเทคโนโลยีนี่เรียกว่าไฮเทคเลย รองรับการทำงานในโลกยุคใหม่นะครับ
ค่ะ
หรือในโซนใกล้ๆกันเองครับ บางนา
ใช่ ตรงนั้นก็
ก็เติบโตน่าดู
แหล่งไลฟ์สไตล์ก็เยอะค่ะ เซ็นทรัลบางนา เมกาบางนา
ครับ ครับ รวมทั้งบางกอกมอลล์ที่จะเปิด่นะครับ
ใช
ตรงสี่แยกเลยนะฮะ
ค่ะ
หรือใกล้เคียงตรงนี้ครับ บริเวณโซนอ่อนนุชก็จะได้รับการพัฒนาเป็น Mixed Use ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
และเมื่อเสนาได้พื้นที่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
เขาก็ต้องทำให้มันเป็นโครงการที่เป็นสมกับการเป็นโครงการระดับเรือธงของเขานะฮะ
อืม
ก็จะมี สาม ประเด็นที่น่าสนใจครับ
ค่ะ
อันดับแรกก็คือเรื่องของความเป็นส่วนตัวต้องพิเศษกว่าโครงการที่เคยทำมานะครับ
ใช่
เรื่องของสเปคนะครับ แล้วก็ space สำหรับการอยู่อาศัย และเรื่องสุดท้ายนะครับที่เขาเสริมขึ้นมา
ค่ะ
เพราะให้มากกว่าโครงการคอนโดทั่วไปของเขาก็คือเรื่องของ service หรือการบริการครับ
อืม
เรื่องแรกครับ เอาเรื่องกันที่เรื่องของความเป็นส่วนตัว ที่นี่เป็นคอนโดที่มีเพียงแค่
ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบแปดยูนิตเท่านั้นน้องไอ
อืมก็คือน้อยสุดในย่านนี้แล้วนะ
ใช่ครับ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมาก เพราะว่าแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีห้องแค่
ค่ะ
สี่ถึงสิบสาม ห้องต่อชั้นเท่านั้น
ใช่ แล้วก็เป็นแบบ
นะครับ
single corridor ด้วยเนาะ
ครับ ก็คือประตูไม่ชนใครเลยนะครับ
ใช่เปิดไปไม่เจอใครเลย
มีที่จอดรถรองรับประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็จะเป็นที่จอดรถแบบ
ค่ะ
automatic สองช่องจอด รวมทั้งใครที่จะซื้อรถ อี วี นะครับ
ค่ะที่นี่ก็มีช่อง
มี อี วี Charger ไว้ให้ด้วยนะครับ
ใช่
เรื่องของต่อมาครับ เรื่องของเรื่องสเปคและสเปซ
เป็น ใช่สเปคและ space นะคะก็ที่นี่เนี่ยก็คือนอกจากความได้ความกว้างเนาะเราก็จะได้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ใช้สอยชั้นสูงค่ะพี่ต้นใช่
ครับ อ่าเป็นห้องสไตล์ loft เกือบทั้งโครงการครับผม
ใช่ แล้วก็มาพร้อมแบบเฟอร์นิเจอร์แต่งครบนะคะ
ครับ เขาเรียกเลือกสรรเฟอร์นิเจอร์นะครับ แล้วก็ตัว่วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่พรีเมียมมาใช้กับโครงการนี้
ใช ค่ะแล้วก็ส่วนกลางเนี่ยก็แบบสงบร่มรื่นค่ะเหมาะกับการพักผ่อนมาก
นี่ ครับโซนแรกที่เราเข้ามานะครับที่ส่วนกลางนี่ก็เป็นล็อบบี้ที่เห็นว่าเพดานสูงมากนะครับ
ๆค่ะ ใช่
แล้วก็ที่เห็นนี่ด้านด้านหลังเรานะฮะเขาเรียกว่า Active Pavilion
Pavilion เพราะอะไรเขาถึงต้องเอาออกไปอยู่ตรงนั้น
ครับ เพราะอะไรครับน้องอายครับ
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีทั้งฟิตเนสนะคะเป็น
ครับ
boxing ค่ะก็คือเป็นโซนที่ active เนาะใช้เวลาที่ออกกำลังกายอาจจะมีเสียงนิดนึงก็ต้องเอาออกไปไว้ตรงนั้นเพราะว่า
อ๋อ ครับ อ๋อเพื่อให้มันแบบมีความเป็นส่วนตัวไม่รบกวนกันอ่า
ใช่เป็นสงบด้วยใช
ค่รับ
ค่ะ
แล้วก็ชั้นบนสุดก็ยังจะเป็นเหมือนเป็นแบบสวนสวนซ่อนซ่อนสวนลึกลับซ่อนไว้นะครับ
ค่ะ อืม
ขึ้นไปนั่งเล่นดูกันได้นะครับ
ค่ะ
และขึ้นไปที่ชั้น สิบหก นะครับ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับเป็นโค้งตัว
ค่ะ อืม
L นี่ว่ายดูชมวิวได้สวยๆเต็มตาเลย เพราะว่าไม่มี
ตรงนั้นก็จะลมโกรกด้วยเนาะ
ถูกต้องไม่มีอาคารสูงในระยะประชิดนะครับ แล้วก็ยังมีห้อง
ค่ะ
steam นะครับให้บริการแยกชายหญิงนะครับ
ค่ะ
และบริเวณชั้น สิบเก้า rooftop ก็จะมีพื้นที่ที่เป็นสวนดาดฟ้าให้ใช้งานอีกด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และประการสุดท้ายครับ สิ่งที่เสนาทำนะครับ ให้มันพรีเมียมกว่าทุกโครงการที่เคยทำมา
อืม
ก็คือการที่มาพร้อมกับ service ที่เรียกว่า Elite Service นะฮะบริการเหนือระดับของเขามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
เข้ามานี่น้องไอก็เห็นแล้ว
เห็นมีคนต้อนรับค่ะ doorman นะคะเปิดประตูรอตลอด
ใช่ไหมฮะ สบายเลยนะครับและก็ยังมีส่วนที่เป็น
ใช่
Concierge Service นะครับคอยให้บริการมีพัสดุมาสั่งอาหารมา
ค่ะ ส่งถึงห้อง
ถึงห้องได้เลยนะหรือมารับตรงนี้ได้เลยนะครับ
สบายมากค่ะ
นี่ก็คือเป็นความที่อำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้
ค่ะ
เคยไหมครับเวลาไปโรงแรมน้องอายไปว่ายน้ำไปยังไงก็จะเป็นไงฮะ
ต้องตัวเปียกค่ะ
ต้องเอาของอะไรไหมไม่ต้องใช่ไหมฮะเพราะโรงแรมเขามีผ้าเช็ดตัวมีอะไรให้
ใช่ค่ะ
ที่นี่ก็มีให้เหมือนกันนะครับบริเวณสระว่ายน้ำนะครับ
ค่ะ ใช
มี่น้ำดื่มคอยให้บริการในจุดที่จะต้องแบบออกกำลังกายใช้แรงนะฮะ
ค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างของ service ที่เป็นระดับ elite ที่เขามีให้เป็นมาตรฐาน นอกเหนือกว่านั้น
มี extra ด้วย
มี extra อีกฮะ
ค่ะ
มีลูกเล็กๆไหม
โอ้ต้อง
อยากได้พี่เลี้ยงเด็ก
ใช่พี่เลี้ยงเด็ก
อยากได้คนทำความสะอาดห้อง
แม่บ้าน
นะอยากได้เชฟส่วนตัว
ค่ะ
ทำอาหาร มีบริการพิเศษเพิ่มเติมแบบ on demand ให้ด้วย
ค่ะดีมาก
นะครับ เรียกว่าที่นี่ก็กึ่งกึ่งน้องๆโรงแรมเลย
ใช่
นะฮะ แต่ก็ได้ความเงียบสงบนะครับ เพราะว่ามี unit ที่ไม่เยอะนั่นเองนะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือภาพรวมโครงการความน่าสนใจของโครงการปีติสุขุมวิท หนึ่งร้อยเอ็ด ที่เราพาไปชมกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูภาพห้องตัวอย่างกันว่าน่าสนใจไง ตามไปดูกันครับ มาแล้วครับทุกคน
อื้อหือความเย็นและความโปร่งมัน
นี่ ยังไงฮะ มันตีเข้าหน้าเลยความโปร่งมันตีเข้าหน้าเลยนะ
พุ่งตีเข้าหน้าเลย <laughs> ค่ะ
นี่คือห้องตัวอย่างของที่นี่ครับนะครับเป็นห้องแบบ
ค่ะ
two bedroom
Two bathroom ด้วย
two bathroom
ค่ะพื้นที่ใช้สอยทั้งสองชั้นอยู่ที่ หกสิบสี่ ตารางเมตรค่ะ
เรียกว่าครบฟังก์ชันเพียงพอความต้องการนะครับ
ใช่หน้ากว้างด้วยพี่ต้นอยู่สบายมาก
นี่ใหญ่มากกว้างนี่เกือบเก้าเมตร
ค่ะ
เรียกว่ากว้างกว่าทาวน์โฮม ทั่วไปนะฮะ
<laughs> ใช่
นี่เข้ามาก่อนที่นี่เขาให้ห้องแบบเป็นแบบ fully furnished นะครับให้ครบทุกอย่างนะเริ่มจากส่วนแรกครับ
ค่ะ
เข้าประตูเข้ามา ทุกคนต้องใช้อยู่แล้ว ต้องใช้อะไรครับ
Digital door lock ค่ะ
นี่เปิดประตูเข้ามาได้
ใช่ อันนี้ หก ระบบพี่ต้น
ได้หมดเลย คีย์การ์ด finger scan
ได้หมดค่ะ
เยือดญาติมาส่งเป็น คิว อาร์ code เข้าได้บลูทูธก็ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่สะดวกมากอันหนึ่งนะ เข้าออกสบายนะครับ เข้ามาที่ส่วนแรกครับก็จะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของครัวก่อนนะครับแต่ครัวที่เนี่ยเนี่ยมันโชว์อย่างนี้สวยๆได้นี่เพราะอะไร
ค่ะ
เป็นบานกระจกแล้วเป็นครัวปิดนะครับผมนี่อย่างนี้
ใช่ ก็คือจะทำอาหารไม่ต้องกลัวควันไม่ต้องกลัวกลิ่น
เวลาน้องอายจะออกกำลังกายฮะคือเครื่องนี้นะฮะอายก็
เออไม่ใช่ค่ะพี่ต้น
อ๋อไม่นะครับเปิดลื่นมากนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เป็นครัวที่คือคือคือปิดแบบโดยที่เขาคือฟังก์ชันมันตั้งแบบนี้ครับ แต่ว่าเขาใช้เป็นกระจกเข้ามุมสองฝั่งชนเข้าหากัน
ค่ะ ใช่
ก็จะกลายเป็นห้องปิดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำครัว กังวลเรื่องของพวกกลิ่นเกิดอะไรนี่สามารถจัดการได้ด้วยบานนี้
ค่ะ ใช่
และดูครับรายละเอียดของการออกแบบ อันนี้เขาให้มาก่อนดูสีสันก่อน
ค่ะ
เข้ากับน้องอายวันนี้มาก
ใช่ เป็นสีแบบคลีนๆนะคะขาว
อ่านะเป็น earth tone นะครับ แล้วก็มีทั้งส่วนผสมนะของตู้ด้านบนนี่ก็หน้าบานนี่ก็จะเป็น glossy นะครับ
ๆค่ะ
ยังไงก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็นเป็นลายไม้นะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นตัวนี้ก็จะเป็นหินสังเคราะห์นะครับ และ detail ที่เขาให้มาคือมันไม่ใช่ว่ามีแค่แค่ของตัว อ่างล้างอย่างเดียวนะ ที่มันดูอย่างนี้เพราะอะไรครับเขามีที่รองอย่างนี้ให้ด้วย
ค่ะ
นะฮะท่านจะใช้เป็นพื้นที่อาจจะเป็นแบบเตรียมอาหารก็ได้นะครับ แล้วก็
วางผลไม้แบบนี้ล้างผลไม้
เป็นหลุมที่ดูสวยงามนะที่จะใช้นะฮะก๊อกเกิ๊กอะไรนี้ก็ดูดีนะครับ
ค่ะ หนูชอบ detail สำหรับผู้หญิงอย่างเราค่ะพี่ต้น
ไหนครับ อ๋อ คือไม่ต้อง ยื่นเยอะ
ใช่ คือแค่นี้เอง
นะ อ๋อ แล้วตรงนี้ก็คือเอาไว้เก็บแบบแก้วเก็บอะไรได้นะ
เนี่ย
วางไว้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็มีแบบให้ห้อย
อ่า เห็นไหมมันต้องใช้
ใช่
คือพอคิดมาเนี่ยมันก็ไม่ต้องทำเพิ่มนะ ก็เป็นลักษณะจุดเด่นของเสนานะครับ ด้วยคอนเซปต์
ค่ะ
made from her นะ พอคิดละเอียดแบบผู้หญิงเนี่ยเราก็จะมีรายละเอียดในการอยู่อย่างสบายนะครับ
ค่ะ
อ่ะ ตู้ข้างบนก็เก็บของเก็บอะไรได้หมดนะครับ นี่มีตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วห้องนี้ ดูเตาฮะ
เตามาสี่หลุมเลย
เออเพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรครับสามารถทำได้
จะสสปาเกตตี้ซอสอันนึง
อ่า
เส้นอันนึง
ครับ
อะไรอีกอันคะ
อีกอันหนึ่งเหรอฮะซุป
ซุปอะซุปอ่า
อ่าได้ อันนี้ก็ทำได้พร้อมๆกันเลยนะฮะ
ครบ
แล้วก็เครื่องซักผ้านะครับ
อยู่ที่โซนนี้
อยู่บริเวณนี้ นะครับ สิ่งที่เขาทำไว้ก็จะแตกต่างจากพื้นด้านในที่เป็นพื้นที่อยู่อาศัยนะ
ค่ะ
แม้จะอยู่บน ห้องเดียวกันนะโซนเดียวกัน พื้นตรงนี้ก็จะเป็นกระเบื้อง
กระเบื้องค่ะ
นะครับก็จะออกแบบมาเพื่อแบบป้องกันเรื่องของความชื้นได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
แล้วฝั่งนี้ที่ทำครัวทำอะไรนะครับ ที่เขาทำมาก็จะมี backsplash ไว้ให้แล้ว แล้วก็ตรงนี้ยกขึ้นมาค่อนข้างสูง ที่เป็นหินขึ้นมาเป็นบริเวณแนวแนวขอบของผนังนะครับ ก็จะป้องกันเรื่องของความชื้นอะไรเนี้ยได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอยู่ในนี้หมดแล้วฝั่งนี้แม้จะเป็นตู้จะเห็นเป็นเครื่องซักผ้านะฮะก็จริง
ค่ะ ก็มีตู้เก็บของมาให้ด้วย
มี ครับเพราะว่า laundry กับตรงนี้มันก็ต้องอยู่ด้วยกันเนาะ
ค่ะ
แล้วดู detail เขาครับเห็นไหมผ้าจะไปตากไหน คิดมาให้แล้ว
ก็ต้องพาดตรงนี้แหละ
นะนี่เห็นไหมเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ก็ใช้ตรงนี้ได้ด้วยนะ
ค่ะ
มันก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วพื้นที่ตรงนี้
เป็น soft close ด้วยนะ
สัมผัสที่ดีเนาะ
ค่ะ
นะครับอ่ะนี่เป็นโซนแรกนะครับ ก็คือส่วนของครัวนะครับ เข้ามาทางนี้ครับอ่ะเดินทางเข้าออกจากห้อง
เดี๋ยวหนูเก็บรองเท้าก่อน
อ่ะเชิญเลยครับน้องอายครับแหม
อืม ค่ะ
หน้าบานนี้ก็เป็นห้าบาน high gloss เหมือนกันนะครับ
ใช่มีที่เก็บของเพิ่มเกี่ยวตรงนี้ได้
เออเนี่ย detail แบบเนี้ย
นี่อันนี้พี่ต้น ปึ๊บ
นี่
ใส่ผ้า
อ๋อเป็นตะกร้า built-in มาให้นะ
ค่ะ
สามารถใส่อย่างนี้ได้ นี่ก็คือ
ความละเอียด
เป็น detail ที่เขาคิดมาจริงๆนะครับก็เพื่อการอยู่อาศัยเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วที่ชอบมากนะนี่ก็คือฝั่งนี้นะฮะทุกคนจะได้เห็นนี่เห็นไหมจะใส่อะไรนะก็คล้องคล้องไว้ตรงนี้ได้นะครับเนี่ยพวกเนี้ยเป็นประโยชน์ทั้งนั้น
ค่ะ
เพราะว่าในคอนโดพื้นที่มันต้องใช้ให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ใช่ ทุกตารางนิ้ว
ฝั่งนี้ห้องน้ำส่วนรวมนะครับ ดีไซน์ของตัวอ่างล้างมือนี่สวยมากเลย
ค่ะ อุ้ยหนูไม่ค่อยเห็นแบบที่อยู่ข้างๆเลยอะ
นะครับ นะก็แล้วก็ตรงนี้มันเป็นแบบอ่างนี้มีคุณสมบัติพิเศษด้วยนะเป็น
ค่ะ
Smart Wash Basin คือถ้าเกิดสมมติมีรอยมีอะไรนิดหน่อยๆเขาใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดละเอียดนี่ขัดๆจะดูเหมือนใหม่เลยนะครับ
อืม
สิ่งที่พิเศษกว่าห้องน้ำทั่วไปที่เราเคยเห็นก็คือ
ค่ะ
ปกติส่วนเปียกส่วนแห้งเนี่ยเขาจะกั้น
กั้นแค่ส่วนเปียกไง
ใช่ไหมอ่ารวมกันนี่ทั้งห้องห้องส้วม
ใช่ ค่ะ ก็กั้นด้วยเผื่อกลิ่นเผื่ออะไร
อ่า ที่ จะเข้าส้วมให้ดูนะครับ
<laughs>
ก็กั้นไว้แล้ว เห็นไหมอย่างเงี้ยไม่มีปัญหา
ค่ะ
ห้องน้ำนี้ก็สวยนะ แล้วก็ให้เป็นนี่มีเป็นแบบ hand shower นะครับ แต่ว่าดีไซน์นี่สวยเลยนะครับ แล้วก็เป็นแบบน้ำร้อนได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีมุมที่เอาไว้นั่ง แล้วก็วางของได้ด้วย ในนี้ก็คือเรียกว่าทำออกมาได้สวยเลยนะครับ
กระจกเขาก็เปิดใส่ของ
ไม่ใช่กระจกธรรมดาตู้เขาเป็นไงฮะ
ใช้ข้างในเป็นเป็นตู้
เปิดใส่ของได้
ใส่ของได้เยอะมาก
นะ ได้หลายเลยนะครับ เก็บของได้เยอะมาก
ค่ะ
ก็เป็นห้องน้ำที่ออกแบบมา ฟังก์ชันที่ใช้ในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็น living area นะฮะ ก็จะได้จุดเด่นของส่วนที่เป็นพื้นที่ของห้องนี้ซึ่งเป็นห้องลอฟต์
ค่ะเป็น
ดูความสูง
double volume สูงสูง
นะ สี่จุดสองห้าเมตรนะครับ
สี่จุดสองห้า
ตรงนี้ก็วางเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเนี้ยก็ทำให้ด้วยนะ
ค่ะ
นอกเหนือจาก built-in ที่เราพาดูนะครับ
ค่ะ
เป็นของ Modern Form นั้นนะฮะ
อืม
นี่นั่งได้สี่ที่นั่งเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีมุมนะชมส่วนตัวนะครับ ติดกับระเบียงภายนอกนะ เดี๋ยวจะพาไปดูระเบียงสักหน่อยนะครับผมครับ
ค่ะ
ฝั่งนี้
อืม
โล่งเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยนะฮะแล้วก็สามารถใช้พื้นที่เนี่ยระเบียงได้อย่างเต็มที่อยู่นะ เนี่ยก็คือเพราะว่าเขาเอาคอมเพรสเซอร์แอร์ยกขึ้นไว้ไว้ข้างบนแล้วก็หันออกด้านนอกหมดเลยนะครับตรงเนี้ย
อ่าใช่ข้างบน ค่ะ อยากเดินออกมาโอ้ยจิบกาแฟยามเช้า
ได้เลย
ได้ตรงนี้
แล้วก็เห็นแบบนี้นะฮะเขาทำระบบไว้ให้นะครับ
ค่ะ อ่า
เรียบร้อย เป็นแบบ Home Automation
อืม ก็คือเราสามารถมันมันก็มีแอปของ True ใช่ไหมคะที่
ใช่ แต่เขาก็
เนี่ย control ไฟผ้าม่านแอร์ได้หมดเลย
ใช้ได้หมดเลย เป็นแบบเขาทำมาให้แล้ว แต่ว่าพวกผ้าม่านหรือมอเตอร์เราเอามาเติมระบบให้มันเข้ากันกับที่เขาเซตไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โซนนี้จะเป็นโซน living area
อืม
ดูนี่ครับ นี่ชอบไหม ได้นั่งอยู่นี่ติดกับมีเป็นโถงแบบสูงแบบนี้เลย
ค่ะ
มันดูโปร่งสบายมาก
แล้วกระจกก็คือเต็ม
เต็มพูดง่ายว่าเกือบเต็มพื้นที่เลยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยแล้วเปิดเนี่ยรับแสงแดดยามเช้าใช่ไหมก็มานั่งดูทีวีสบายๆ ตรงนี้ก็ให้นะครับ มีโซฟาได้เป็นตัว L อย่างนี้
ใช่
นะฮะแล้วก็มีชั้นวางทีวีสวยๆ
โซฟาก็ได้แบบนี้
นะครับ ก็เป็นมุมที่น่าใช้งานนะ กลับมาก็มานั่งพักผ่อนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ฟังก์ชันตรงนี้ที่เขาจัดวางตำแหน่งทีวีนะครับ ก็จะเป็นทีวีที่สามารถใช้ร่วมกันได้ทั้งสองโซนเลยนะ
ค่ะ
นั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ
ดูทีวีดูซีรีส์เพิ่ม
ได้หมด ยังไม่หมดชั้นล่างนี่เยอะขนาดนี้ยังไม่หมด
ค่ะ
ด้านในนี้ครับ เป็นห้องนอน Master Bedroom นะฮะ
อืม
Master ยังไงน้องอาย
เพราะว่าความโปร่งของกระจกเข้ามุม
ดูครับ กระจกใหญ่แล้วเข้ามุมไปเลยนะครับนี่คืออายสามารถไปยืนเป็นแจ็คกับโรสมีความรู้สึกเหมือนอยู่บนหัวเรือเนาะคือมันไม่มีอะไรแบบ
ค่ะ ไม่มีอะไรกั้น
กั้นเลย นะฮะ
เราเห็นวิวตรงนี้ทั้งหมด
มุมสวยตรงนี้แล้วห้องนี้ลงเตียง king size
ค่ะ
ดูพื้นที่ยืนเนี่ยฮะเห็นไหม
ก็คือยืนสบายมาก
สบาย
เดินสบาย
อ่าเพราะมันกว้างนะครับนี่นะฮะแล้วก็เดินได้รอบแล้วฝั่งนี้ครับทำมาให้อีกเป็น
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้านะหน้าบานเลยเป็นบานกระจกใสแบบนี้นะเราก็จะดูได้วันนี้เราจะใช้อะไรดี
ค่ะ ใส่อะไรดีนะ
นะมีแบ่งนะ detail นะย่อยมาอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วมีความสูงด้านล่างนี่ก็ใส่ของใส่แบบ
กระเป๋าเดินทางได้อีกอืม
เป๋าเดินทางได้ นะกางเกงได้ด้านบนก็ยังมีพื้นที่นะครับ
ค่ะ
และที่เป็น master เพราะมีห้องน้ำในตัวให้อีก
ห้องน้ำในตัว
นะสะดวกมากนะครับ เต็มฟังก์ชันเลยนะครับแล้วก็มีนี่ shower screen กั้นไว้ให้เปิดระบายอากาศได้นะครับแล้วก็ห้องนี้พิเศษพอเป็นเป็นห้องนอนแบบ master เนาะ
ค่ะ
มี rain shower มาให้ด้วยนะครับ
อืม เพิ่มความผ่อนคลาย
Kohler สวยงามแล้วก็พร้อมกับไมโครโฟนส่วนตัวนะครับผมที่เราจะสามารถที่จะ
เฮ้อ
ซักซ้อมก่อนเราออกไป
ไม่ใช่ค่ะ
ข้างนอกได้นะครับเนี่ยครบละ
ชั้นล่าง
ชั้นหนึ่ง
<laughs> ยังเหลืออีกชั้นค่ะ
ชั้นหนึ่ง ชั้นบนครับพื้นที่เขาก็ทำนะเป็นห้อง loft นี่เนาะ
ค่ะ
ก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ครับเดินขึ้นมาด้านบนได้นะ step ชอบสีสันของตัว
บันไดใช่ไหมใช่สีเข้ม
เออบันไดนะสีมันสวยดีอะ เป็นห้องนอนอีกอันหนึ่งนะฮะถ้าจะบอกว่าตะกี้
อีกห้องหนึ่ง
master จริงห้องนี้ก็แจ่มนะ
อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็แจ่มเพราะว่าเห็นวิวเหมือนกันความสูงเหมือนกัน
นะ เห็นวิวเต็มๆเหมือนกัน เออดีทั้งสองห้องเลยนะครับคือห้องนี้ก็จะได้ความโปร่งนะก็นอนอยู่ข้างบนหน่อยแล้วก็
ค่ะ หนูชอบมากตู้เสื้อผ้าพี่ต้นแบบยาวมาก <laughs> ใส่ของได้เยอะมากอันนี้คือผู้หญิงชอบแน่นอนค่ะ
นี่ เป็นไง ใหญ่จริงนะครับผมใช้ได้หมดเลยนะฮะแล้วก็ทำมาสวยคือพอพานโปร่งแบบนี้มันทำให้ห้องมันดูๆแบบโปร่งด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วที่พี่ชอบ detail อีกเหมือนกันสังเกตว่าห้องนี้อยู่ข้างบนแล้วนะมันยังดูโปร่งเพราะอะไรนี่เขามีการแบบนะทำแบบ
ค่ะ
ให้มันเขาเรียกว่า drop ฝ้าขึ้นไปอีกนะครับ
ใช่ก็เนี่ยยืนสบาย
นะฮะ และตรงนี้ก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้มันยังโล่งอยู่
ๆใช่
นี่พี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะก็โอเคนะหนึ่งร้อยแปดสิบก็น่าจะได้อยู่นะ
ค่ะ
เออก็แบบสบายๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้ชั้นสองแล้วก็โปร่งเหมือนกันนะใช้พื้นที่ฟังก์ชันได้นะครับเนี่ยตื่นมานะก็ไปดูว่าเออหรือว่าได้กลิ่นหอมๆตอนเช้ากินอะไรกันก็อ๋อมาดูโอเค
อืม อ๋อโอเคไปกิน
นะ <laughs> ฮะก็หมดแล้วนะครับสำหรับห้องนี้ห้องแรกที่เราพาชมนะครับแบบสองห้องนอนนะที่ปีติสุขุมวิทร้อยหนึ่งเดี๋ยวมีสองห้องสวยๆเหมือนกันห้อง
<laughs> ค่ะ อืม
loft ทั้งคู่ตามไปดูกันครับมาครับทุกคนครับ
ค่ะ
นี่คือห้องที่เขาบอกว่าราคาเริ่มต้น
สี่จุดแปดเก้า ล้านบาท
ครับ one bed loft เหมือนกันอยากให้เห็นพื้นที่ใช้สอยของที่นี่นะครับ
ค่ะ อันนี้สองชั้นก็จะรวมกันเป็นสามสิบสาม
รวมกัน
ตารางเมตร
ใช่ครับภาพได้ครับเข้ามาครับน้องอายก็จะเป็นส่วนมันเป็น
ค่ะ
dining area นะครับ
ค่ะนั่งกินข้าว
นี่แล้วส่วนที่ตู้นี่เปลี่ยนแปลงไปเห็นไหมฟังก์ชันเขาจะปรับมุมการใช้งานนะ
คือตรงนี้ อืม เปิดได้
ทั้งสองมุมนะครั่บตู้ตะกี้ที่เก็บเสื้อผ้าเหมือนเดิมนะครับตรงนี้หน้าบาน
ใช ค่ะ
high gloss สวยงามแทนด้านหน้านะครับ
เครื่องซักผ้าก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ก่อนก่อนเข้าห้องน้ำ
อยู่ตำแหน่งนี้ นะครับแล้วก็ห้องน้ำห้องนี้เป็นบานเลื่อน
ค่ะ
นะนี่อยากให้เห็นอย่างนี้บานเลื่อนนี้ซ่อนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
ใช่
เข้าจากด้านหน้าเลยนะบริเวณส่วนนี้การจัดวางของพื้นที่นะครับในการนั่งใช้งานเนี่ยโต๊ะกินข้าวเนี่ยใช่ไหมเฟซไปสู่
ค่ะ มองวิว
วิวสวยๆด้านหน้า
กินข้าวชมวิว
นะครับผมครับแล้วก็ถ้าขึ้นไปชั้นสองบันไดอยู่ทางนี้เลยนี่สะดวกมากขึ้นมาปุ๊บขึ้นชั้นสองไม่อยากเอาอะไรแล้ววางปุ๊บนอนขึ้นไปเลยนะครับแต่ยังไม่นอนมานี่นะครับห้องน้ำก็
ค่ะ โอเค นอน
full function นะได้แบบเป็น rain shower เหมือนกันเมื่อกี้ที่ไม่ได้บอกสำหรับห้องแรกก็คือพื้นพื้นเนี่ยเขาใช้เป็น
ค่ะ
Hybrid Engineering
ค่ะ
นะจะกันน้ำมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ได้ feel ไม้แท้เหมือนกันนะฮะแล้วตรงนี้ครับด้านในครัวมันอยู่ตรงนี้นะครับครัวปิดแล้วก็ติดกับระเบียงเปิดระบายอากาศได้ง่ายนะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมใครทำครัวก็ถูกใจใช้งานได้เยี่ยมเหมือนกันนะครับอยู่ในฟังก์ชันนี้
อืม ห้องครัว ค่ะ ค่ะ เคาน์เตอร์ครบ
แล้วก็นี่ครับส่วนไฮไลท์ที่ใช้พื้นที่ในแนวสูงได้อย่างดีก็คือพื้นที่ของ living area ชอบมาก
หนูนั่งหนูไม่ดูทีวีแล้วนะหนูมองวิว
ใช่ไหม
<laughs> โหแบบ
มันเต็มตามันสบายมากแล้วมันโล่งมันได้พื้นที่ตรงนี้ครับที่เป็นจุด
ใช่เต็มพื้นที่
ความโปร่งสบายของการอยู่อาศัยสำหรับห้องแนวสูงที่นี่นะครับ
ค่ะ
อีกอันนึงที่กี้ที่ยังไม่ได้บอกแอร์ที่นี่ได้ให้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
นี่เขาก็ใช้ให้มา สองหมื่น กว่า บี ที ยู เลย
อืม
เย็นแน่นอน
เย็น <chuckles>
เย็นแค่ไหนถามอายได้ตา
ตอนนี้ตาแห้งแล้วค่ะ <chuckles>
<laughs> เติมน้ำตาเทียมไปหลายรอบนะเย็นจริงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้ ส่วนชั้นสองก็จะเป็นพื้นที่พักผ่อนนะ ก็แยกโซนกันนะครับ ก็เป็นห้อง one bedroom ขนาดเริ่มต้นนะครับ พื้นที่ใช้สอย
ค่ะ
สามสิบสาม ตารางเมตรครับมากันครับทุกคนครับ
ค่ะ
ขอทิ้งท้ายไว้นะครับ ด้วยห้องที่มีให้เลือกมากที่สุดในโครงการนี้นะครับก็คือห้อง
เยอะที่สุด ค่ะ
One Bed Plus ซึ่งบนล่างเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยรวมกัน
สี่สิบหก ตารางเมตรค่ะ
ดูว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ Layout จะมีความเปลี่ยนแปลงกันไปนิดหน่อยครับอันดับแรกห้องน้ำเข้ามาจะอยู่ด้านใกล้ๆกับประตูทางเข้าเลยนะครับ
ค่ะ ขวา ค่ะ
เข้าปุ๊บจะมีให้แยกซ้ายขวา
อืม อันนี้เข้าสะดวก
เข้าห้องส้วมหรือจะเข้าอาบน้ำนะครับ
อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็กั้นกระจก เป็นกระจกทั้งหมดเลยนะคะ
นี่ เป็นกระจกใสเลยเป็นห้อง One Bed Plus ที่เป็นเหมือนเป็นห้องตรวจการนะฮะคือถ้าเกิดสมมุติว่า นี่นั่งทำอะไรอยู่นี้อยู่ในห้องไอรู้หมดนะครับเห็นหมดนะครับหรือถ้าไอกำลังจะทำงานพี่หันไปดูไอหลับพี่ก็เห็นนะฮะเป็นห้องแต่ที่ทำให้ได้คือเพราะอะไรครับ
รู้นะคะรู้หมดเลยเห็น <chuckles> ค่ะ
ห้องนี้หันหน้าเข้าสู่ส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นกระจกสูงของที่นี่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนั่งทำงานแบบนี้เป็นไงมองวิวสวยๆ
ใช่ ค่ะ
ได้ไอเดียแล้วยังมีนี่ครับกระจกหน้าต่างหนึ่งบานเปิดระบายอากาศในห้องได้ด้วยเพราะฉะนั้นความทึบเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับก็จะเป็นห้องที่ใช้งานได้สะดวกสบาย
ใช่ ก็มี ครั้งนี้ก็นั่งกินข้าว
อ่า
แล้วจริงๆนั่งกินข้าวมองหน้ากันก็ได้
แต่ไม่ควรทำพร้อมกัน เพราะว่าคนที่กำลังทำงานจะหิวมากนะครับเพราะฉะนั้นกินไปนะทำงานเสร็จแล้วก็ชวนเขามากินข้างนอกนะครับนี่แล้วก็ที่นั่งนี่ตรงนี้ครับก็นั่งดูทีวีได้นะโซฟานี้สองที่นั่งนะครับและตัวระเบียงเขาก็ย้ายมาอยู่ข้างๆฝั่งนี้
<chuckles> จะหิว <chuckles> อืม ยาวๆหน่อย
มันจะเหมาะมากมันเป็น feel ของการเชื่อมโยงกันของการแบบใช้งานได้สะดวกมาก
ค่ะ
นั่งทำงานออกมากินข้าวนั่งพักผ่อนออกไปสูดอากาศภายนอกนะครับเป็น flow แบบนี้เลยห้องครัว
ค่ะ
มาอยู่ฝั่งนี้ครับห้องครัวที่แล้วติดระเบียงใช่ไหม
ใช
ห้อ่งนี้เนี่ยจะไม่มีระเบียงนะแต่
แต่ก็ยัง
มีกระจกเปิดบานกระทุ้งระบายอากาศได้ด้วยตอนแรกเดินเข้ามามองไม่เห็นตู้เย็นตู้เย็นอยู่ไหนตกใจครับซ่อนอยู่ในนี้มันเป็นช่องที่มันพอดีเลยเพราะฉะนั้นช่องนี้สูงคุณสามารถใส่ตู้เย็นแบบ
ระบายอากาศ ค่ะ อยู่นี่ ค่ะ สูงสูง
สูงๆได้นะครับครับนะ
อ่ะแล้วก็เครื่องซักผ้าก็วางได้ที่ตรงนี้เลยโซนครัว
ครับ อ่าก็จะเป็นฟังก์ชันแบบนี้นะครับแล้วก็ตู้นี้ข้างบนเต็มพื้นที่เลยเช่นเคยนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันแบบนี้นะ
ครบ หมดแล้ว ค่ะ
ความ detail ของเสนานะครับเป็นบานเลื่อนปิดก็เป็นครัวปิดเช่นเดียวกันก่อนขึ้นห้องนอนเดินนิดนึงเห็นไหมฟังก์ชันตู้พวกนี้ตู้ detail เนี่ยพอมันมีพื้นที่เขาก็ทำเห็นไหมช่องด้านบนช่องตรงนี้ก็ได้ใช้ในการหยิบของที่มันง่ายๆนะแล้วกุญจงกุญแจพวกนี้เห็นไหมไอ
ค่ะมีเหมือนเดิม เนี่ย ตรงนี้ก็เสียบได้
ไอมีรถกี่คัน นะ
มีรถสักสิบคันพอไหมคะ
เอาเอาวางไว้ข้างบนบ้างก็ได้นะครับผมก็ให้มันนี้ก็เยอะแล้วนะฮะก็วางใช้ไง
<laughs> ค่ะ มีคันสองคันก็พอแล้ว
อ่าแม้คล่องๆนะครับแล้วก็นี่เดินขึ้นไปข้างบนนะ
ไปสู่ห้องนอน
พื้นที่อ่าห้องนอนซึ่งห้องนอนที่นี่นะครับก็จะกว้าง
กว้างขึ้น
กว้างเลยนะครับ
มีโต๊ะเครื่องแป้งวางได้
วางโต๊ะเครื่องแป้งได้นะมีชั้นวางทีวีได้ด้วยนะครับก็เป็นฟังก์ชันนะครับทั้งหมดที่อยู่สบายสำหรับ
ค่ะ
layout นี้ One Bed Plus ซึ่งมีปริมาณให้เลือกมากที่สุดในโครงการครับ นี่ เป็นพื้นที่แบบนี้สวยๆเลยนะ
ค่ะ
อย่างนี้แล้วก็เป็นแบบเพดานสูงนะข้างบนก็มาใช้นี่ได้แล้วก็จุดนี้ก็คือ refreshment นี่คือเป็น service ที่ที่นี่มีให้ไอออกกำลังกายเหนื่อยๆไม่ต้องเตรียมน้ำมาเอง
ค่ะ กดตรงนี้กินเลยทิ้งตรงนี้เลย
เรียบร้อย นี่นะครับ service เราออกกำลังกาย
อืมห้องน้ำก็มีอยู่ในนั้นเนาะ
อ่ามีห้องน้ำอยู่ด้านใน
อืมก็จะมีพวกแบบ
นี่เห็นไหม เป็น
boxing
อ่ากับ ที อาร์ เอ็กซ์ เยอะที่คิดแล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้มันจะใช้แบบ
<laughs> อ่า
กับน้ำหนักตัวเองในการแบบในการดึงในการยกในการอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
โหดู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 อันเดียวไม่พอ สองอันนะฮะอันนี้ก็อ่ามีตรงนี้ด้วยมีแบบมาเล่นฟิตเนสโยคะตรงนี้ได้
อืม
นะลูกบอล นี่แล้วอายไปฟิตเนสที่นี่
ค่ะ
อยากได้แบบหุ่นดีใช่ไหมเขามีตัวช่วยมี
ค่ะ
personal trainer
อื ม
แต่ดูแล้วอายอาจจะไม่ต้องแล้วพี่นั่นแหละที่ต้องการคำแนะนำนะมาที่นี่ได้ด้วยนี่คือบริการพิเศษที่เขามีให้
<laughs> ค่ะ
นี่ครับ มาชั้นนี้
ค่ะ
วิวสวยๆของที่นี่เป็นไงน้องอาย
โห วิวเมืองสวยมากพี่เห็นโค้งน้ำด้วย
เนี่ยเห็นเป็นโค้งน้ำเห็นสะพานภูมิพลเห็นสะพานสวยเห็นไปถึงตึกมหานครนะครับ
ค่ะ
นี่คือมุมที่ไม่มีอะไรมาบดบังวิวเลยนะฮะ
ค่ะ
อยู่บนชั้นสิบหกนะครับเป็นสระว่ายน้ำนะฮะแล้วก็มันไม่ใช่สระว่ายน้ำแนวตรงนะนี่มันมาแต่แนวฝั่งนี้นะครับแล้วไปถึงสุดทางนู้นเลยอยากจะพาไปดูแต่ต้องว่ายอย่างเดียวนะครับไม่สามารถลงไปได้นะครับ
ค่ะ ไกลไปถึงนู่นอืม <laughs> ค่ะ
ก็จะเป็นพื้นที่ Facility ที่สวยอยู่สวยที่สุดนะครับยังไม่นับอีกชั้นหนึ่งที่เป็น
ค่ะ
Sunset Deck ที่เป็น Rooftop นะ
ค่ะ
ชั้นนี้นะครับนอกจากสระว่ายน้ำเนี่ยก็ยังมีห้องสปริงด้านในนะมีพื้นที่นั่งชมวิวด้านในด้วยก็อย่างที่บอกว่าบริการแบบโรงแรม
ค่ะ
มาว่ายน้ำชั้นนี้ไม่ต้องพกผ้าขนหนูมา
อืมที่ในล็อกเกอร์มีให้ค่ะ
นะเรียบร้อยนะครับก็สวยงามน่าใช้งาน แล้วก็นี่นะครับคือความน่าสนใจของโครงการปีติสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งที่เราทั้งสองคนพามาชมกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับและคราวหน้าเราจะพาไปดูที่ไหนกันอีกติดตามได้ที่นี่เช่นเคยกับพวกเรา Living Sneak Peek
Living Sneak Peek